แมคโครราคาถูกมีอยู่จริง ถ้าคุณไม่อยากพลาดต้องดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม2รถสวยนะครับผม สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูแมคโครราคา ถูก มากๆเลยนะครับผมเชื่อได้ว่าเลยราคานี้หายากมากครับ กับราคาเพียงแค่ 120,000 บาทเท่านั้นนะครับผมได้ไซซิ่งขนาด 3 ตันเลยนะครับผม รถขุดยันม่า B27 นั่นเองนะครับผม ตัวนี้มีหลังคานะครับ อยู่ทางด้านหลังผมนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาดูสภาพรอบๆโดยรวมนะครับ ผมขายตามสภาพเลยนะครับคันนี้ กับราคา 120,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ก็อันนี้เป็นทางรอบๆรถขุดนะครับ ทางท้ายรถเขานะครับ ท้ายรถนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ยันม่าขนาด 3 สูบนะครับผม นี้เป็นบูมอาร์มนะฮะ บูมอาร์มมุกินะครับผม ก็ ฝาเฝออะไรก็มีนะครับผม อันนี้เป็นช่วงล่างครับ ช่วงล่างรถขุดนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นช่วงล่างอันซ้าย ราคา 120,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับไซซิ่งขนาด 3 ตัน อันนี้เป็นช่วงล่างทางด้านขวานะครับ ก็ นี่เป็นช่วงล่างนะครับผม อันนี้ขายตามสภาพเลยนะครับ สภาพนี้เลยครับ 120,000 บาทนะครับ เครื่องยนต์ใช้ได้นะครับ ปั๊มก็โอเคอยู่นะครับผม รถสตาร์ทติดใช้งานได้เลยนะฮะใช้งานได้นะครับผม รถอยู่พานทองชลบุรีนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้ามา test หรือทดลองขับก็สามารถเข้ามาทดลองขับกันได้นะครับ ที่พานทองชลบุรีนะครับ ยันม่า B27 เครื่องยนต์ยันม่าเดิมๆ 3 สูบ ราคาอยู่ที่ 120,000 บาทนะครับผม 120,000 บาทนะครับผม ท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ครับ ที่เบอร์ 0874868293 0874868293 นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะ แพนให้ดูนะครับว่า บูมอาร์มเป็นไงนะครับ ท่านใดที่สนใจอย่าลืมรีบโทรเข้ามาสอบถามนะครับผม เพราะว่าท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ รถขุดราคาถูกๆแบบนี้นะครับผม ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ